วันวาเลนไทน์มีประวัติที่ยาวนานและน่าสนใจ เชื่อกันว่ามีต้นกำเนิดมาจากเทศกาลเฉลิมฉลองความอุดมสมบูรณ์ของชาวโรมันโบราณที่ชื่อว่า ลูเพอร์คาเลีย ลูเพอร์คาเลีย ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ต่อมาในสมัยจักรพรรดิคลอดิอุสที่สองแห่งโรม มีกฎหมายสั่งห้ามไม่ให้ทหารแต่งงานกัน เพราะเชื่อว่าจะทำให้ประสิทธิภาพในการรบด้อยลง แต่นักบุญวาเลนไทน์ซึ่งเป็นนักบวชในศาสนาคริสต์ได้แอบจัดพิธีแต่งงานให้กับคู่รักหลายคู่ ทำให้จักรพรรดิคลอดิอุสที่สองสั่งประหารชีวิตนักบุญวาเลนไทน์ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึงแม้ว่าเรื่องราวความรักของนักบุญวาเลนไทน์จะจบลงด้วยความเศร้า แต่ความรักของท่านก็ยังคงอยู่ในใจของผู้คน และได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของความรักในที่สุด วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์จึงถูกกำหนดให้เป็นวันวาเลนไทน์เพื่อระลึกถึงความรักอันบริสุทธิ์ของนักบุญวาเลนไทน์ วันวาเลนไทน์เป็นวันที่ผู้คนแสดงความรักและความรู้สึกดีๆต่อกัน มีกิจกรรมหลากหลายที่คุณสามารถทำได้ในวันวาเลนไทน์ เช่น ให้ของขวัญ การให้ของขวัญเป็นวิธีที่นิยมในการแสดงความรักในวันวาเลนไทน์ ของขวัญอาจเป็นอะไรก็ได้ที่แสดงถึงความใส่ใจและความรักของคุณ เช่น ดอกไม้ช็อกโกแลต เครื่องประดับ หรือของที่ทำด้วยมือ ไปเดท การไปเดทเป็นวิธีที่ดีในการใช้เวลาร่วมกัน และสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน คุณอาจไปทานอาหารเย็น ดูหนัง หรือทำกิจกรรมอื่นๆที่คุณและคนรักชอบ ทำกิจกรรมร่วมกัน การทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นวิธีที่ดีในการกระชับความสัมพันธ์ และสร้างความสุขร่วมกัน คุณอาจไปเที่ยวเล่นกีฬา หรือทำกิจกรรมอื่นๆที่คุณทั้งคู่สนใจ บอกรัก การบอกรักเป็นวิธีที่ตรงไปตรงมาและจริงใจในการแสดงความรู้สึกของคุณ คุณอาจบอกรักด้วยคำพูดการเขียนหรือการกระทำ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่คุณสามารถทำได้ในวันวาเลนไทน์ เช่นการส่งการ์ด การทำอาหารเย็นด้วยกัน หรือการไปทำบุญ สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำกิจกรรมที่คุณและคนรักมีความสุขและรู้สึกดีด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะเลือกทำอะไร ขอให้วันวาเลนไทน์ของคุณเต็มไปด้วยความรักและความสุขนะคะ วันวาเลนไทน์เป็นที่นิยมในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศในแถบตะวันตก เช่น สหรัฐอเมริกา อังกฤษ แคนาดา และประเทศในยุโรปหลายประเทศ ถึงแม้ว่าวันวาเลนไทน์จะมีต้นกำเนิดจากตะวันตก แต่ปัจจุบันวันวาเลนไทน์ได้รับความนิยมไปทั่วโลก รวมถึงในเอเชีย เช่นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน และไทย ในแต่ละประเทศก็มีวิธีการเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์ที่แตกต่างกันไปบ้าง แต่โดยทั่วไปแล้วจะมีการให้ของขวัญบอกรัก และใช้เวลาร่วมกัน วันวาเลนไทน์เป็นวันที่คู่รักหลายคู่ให้ความสำคัญ และมักจะมีกิจกรรมพิเศษหรือของขวัญให้แก่กัน เพื่อแสดงความรักและความรู้สึกดีๆ ที่มีต่อกัน กิจกรรมที่คุณสามารถทำให้คู่รักในวันวาเลนไทน์ได้มีดังนี้ ดินเนอร์สุดโรแมนติก การจองร้านอาหารบรรยากาศดีๆ หรือทำอาหารมื้อพิเศษด้วยกันที่บ้านก็เป็นไอเดียที่ดี ทริปท่องเที่ยว การวางแผนทริปสั้นๆ หรือยาวๆ ไปยังสถานที่ใหม่ๆ ที่น่าสนใจจะช่วยสร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกัน ของขวัญ การมอบของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ที่มีความหมาย เช่น ดอกไม้ช็อกโกแลต หรือของที่ระลึกที่แสดงถึงความใส่ใจ กิจกรรมพิเศษ การไปดูหนังฟังเพลง หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบร่วมกัน การเขียนหรือพูดความในใจ การบอกความรู้สึกดีๆ ที่มีต่อคู่รัก ไม่ว่าจะเป็นการเขียนจดหมายการ์ด หรือพูดออกมาจากใจ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ นอกจากนี้คุณยังสามารถเพิ่มความพิเศษให้กับวันวาเลนไทน์ได้ด้วยการทำเซอร์ไพรส์ การจัดงานเลี้ยงเล็กๆ หรือมอบของขวัญแบบไม่ทันตั้งตัว จะสร้างความประทับใจให้กับคู่รักได้มาก ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน การใช้เวลาที่มีคุณภาพร่วมกัน ทำกิจกรรมที่ชอบร่วมกัน ก็เป็นการแสดงความรักที่สำคัญ สร้างบรรยากาศ การเปิดเพลงรักการจุดเทียนหอม หรือการตกแต่งสถานที่ด้วยดอกไม้ ก็จะช่วยสร้างบรรยากาศโรแมนติกได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเลือกกิจกรรม หรือของขวัญที่เหมาะสมกับความชอบ และความสนใจของคู่รัก เพื่อให้วันวาเลนไทน์เป็นวันที่พิเศษ และน่าจดจำสำหรับทั้งสองคน